สวัสดีค่ะ พี่หนึ่งเองค่ะ พี่หนึ่งรับจดทะเบียนสมรสไทยพม่าและพม่าต่างชาติเนาะแล้วก็คนจีนเนาะ พี่หนึ่งก็แวะมาตอบคำถามน้องๆหลายๆคนเนาะที่ได้แฟนคนต่างชาติเนาะไม่ว่าจะเป็นสาวไทย สาวพม่าที่ได้แฟนคนต่างชาติเนาะสอบถามพี่หนึ่งเข้ามา ก็ไม่ว่าจะได้แฟนคนสัญชาติอังกฤษฝรั่งเศส คนจีนคนมาเลเซีย สิงคโปร์ก็มีเนาะ สอบถามเข้ามาว่าอยากจดทะเบียนสมรสค่ะต้องเตรียมเอกสารอะไรมั่งต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่หนึ่งก็จะมาสรุปเลยเนาะ กรณี วีซ่าอยู่ไทยวีซ่าทำงานอยู่ไทยถึง 1 ปีขึ้นไป สามารถทำใบโสดที่ประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็จดทะเบียนสมรสที่ไทยได้เลยนะคะ ถ้า วีซ่านั้นไม่ถึง 1 ปี ก็จะต้องไปขอใบสด จากประเทศเขานั่นเองเนาะแล้วค่อยมาจดที่ไทยเนาะ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับวีซ่าเท่านั้นเลย ถ้าวีซ่าถึง 1 ปีขึ้นไป วีซ่านั้นก็คือวีซ่าทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ ถึง 1 ปีขึ้นไปก็สามารถขอใบรับรองโสดที่ไทย ได้เลย แล้วก็จดทะเบียนสมรสที่ไทยได้เลยเนาะ ถ้าไม่ถึงก็คือต้องไปขอที่ประเทศเขานั่นเองเนาะค่อยมาจดที่ไทยนั่นแหละ พี่หนึ่งก็มีข้อมูลคร่าวๆเนาะก็มาอธิบายให้ฟังน้องๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรก็ได้เนาะแอดไลน์ก็ได้นะคะ นั่นแหละก็พี่หนึ่งก็ยินดีบริการตรงนี้แล้วก็ ยินดีที่ ให้คำปรึกษาเนาะที่ยังไม่เข้าใจก็พี่หนึ่งก็จะบอก จะ อธิบายให้เข้าใจเนาะนั่นแหละก็สอบถามพี่หนึ่งเข้ามาได้นะคะ พี่หนึ่งก็ยินดีให้บริการ พี่หนึ่งก็ มาอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรได้นะคะ แล้วก็แอดไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค พี่หนึ่งก็ไปก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบาย